สิ่งใดที่คนในโลกนี้ไม่ควรดูหมิ่น เราเคยได้ยินไหม มีอะไรบ้างที่คนไม่ควรดูหมิ่น แม้จะดูเป็นของเล็กน้อย ไม่สำคัญก็ตาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ดูก่อนมหาบพิตร ของสี่อย่างเหล่านี้ไม่ควรดูหมิ่นว่าเล็กน้อย หนึ่ง กษัตริย์ ไม่ควรดูหมิ่นว่ายังทรงพระเยาว์อยู่ ข้อที่สอง งู ไม่ควรดูถูกว่างูตัวนี้ตัวเล็ก ข้อที่สามก็คือไฟ ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่ามีแค่เล็กน้อย ไฟแค่นี้ ส่วนข้อที่สี่ สิ่งที่ไม่ควรดูหมิ่นก็คือภิกษุ ไม่ควรดูหมิ่นว่าภิกษุรูปนี้ยังมีอายุน้อยหรือยังหนุ่มอยู่ นี่คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ให้ดูหมิ่น